ข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by มาโน่โปรกิ้งสไตล์ประจำวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวฟุตบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนวันนี้กันเลยครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าจะกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเที่ยงคืนวันนี้ มีประเด็นนะเนี่ย อิเนียสต้าเปิดสาเหตุที่จริงว่าทำไมยกเลิกสัญญากับวิสเซลโกเบในครั้งนี้ โดยอันเดรียส อิเนียสตานะฮะกองกลางดีกรีแชมป์โลกนั่งโต๊ะแถลงข่าวทั้งน้ำตาเปิดเผยถึงสาเหตุที่แท้จริงทำไมต้องยุติสัญญากับวิสเซลโกเบทั้งที่ยังมีสัญญายาวถึงทีมไปจับทีมจนถึงปี สองพันยี่สิบสี่ โดยอิเนียสตาได้เผยถึงสาเหตุนั้นนะว่าตัวเขาเองนั้นต่างพยายามทำงานอย่างหนักในช่วง สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมาแต่โค้ชดูเหมือนจะให้ความสำคัญในตัวเขาที่แตกต่างกันออกไปโดยการจับเขานั่งสำรองอยู่อย่างต่อเนื่องซึ่งอิเนียสตาระบุชัดเจนนะว่าเจ้าตัวอยากจะค้าแข้งต่อนะและก็อยากจะเลิกเล่นในขณะที่ไม่ใช่ว่านั่งอยู่แค่ข้างสนามอย่างเดียวซึ่งนั่นทำให้เขาต้องตัดสินใจหาทีมใหม่ในครั้งนี้ โดยอันเดรียส อิเนียสตาแถลงข่าวระบุเลยนะว่าอย่างแรกเลยคือผมเนี่ยต้องการจบเวลาที่นี่อย่างเหมาะสมจากนั้นค่อยดูนะว่ามีข้อเสนอใดบ้างสำหรับตัวผมในอนาคตอันใกล้นี้ โดยการอำลาวิสเซลโกเบนั้นคือหนึ่งในการตัดสินใจที่ยากที่สุดเสมอของผม ผมคิดเสมอว่าผมอยากจะแขวนสตั๊ดที่นี่ แต่สิ่งต่างๆมากมายไม่เป็นไปตามที่ผมต้องการ ในช่วง สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมา ผมฝึกซ้อมอย่างหนักด้วยความตั้งใจที่จะมีส่วนร่วมกับทีม แต่ผมนั้นเริ่มรู้สึกว่าโค้ชมีลำดับความสำคัญที่แตกต่างในตัวผม ผมอยากจะค้าแข้งต่อไป และก็อยากที่จะเลิกเล่นในขณะที่ยังได้ลงได้ในสนาม ไม่ใช่แค่นั่งอยู่แค่ข้างสนามอย่างเดียวเท่านั้นดังนั้นมันจึงเป็นเรื่องยากสำหรับผมที่จะทำแบบนั้นที่นี่ และทำให้ผมต้องหาสาเหตุที่ที่ผมจะสามารถทำแบบนั้นได้สำหรับทางอันเดรส อิเนียสตาเนี่ยกองกลางแชมป์โลกในรายการ สองพันยี่สิบสาม แทบจะไม่ได้ลงสนามให้กับทางวิสเซลโกเบเลย โดยถูกส่งลงสนามเป็นตัวสำรองเพียงแค่ สาม เกมเท่านั้นในเวลานี้นะแต่ผมเป็นได้ว่างานนี้ก็ถือว่าเป็นประเด็นร้อนนะฮะ และก็เหตุที่แท้จริงว่าทำไมทางอันเดรส อิเนียสตาถึงยอมย้ายออกไป เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันครับ หมายความว่ายังไง ฟอนตาเล่แถลงการเหตุสาเหตุแข้งแนวรุกหายจากเกมล่าสุดเป็นเพราะอะไรกันแน่ โดยสโมสรคาวาซากิฟอนตาเล่ต้นสังกัดของชนาธิปสงกระสินแนวรุกทีมชาติไทยของเราได้ออกมาแถลงการถึงนักเตะที่หายไปจากเกมล่าสุดที่ผ่านมา ระบุว่ามาชินโยได้รับบาดเจ็บจะต้องพักอย่างน้อย สาม เดือน ซึ่งอาการบาดเจ็บจะเกิดขึ้นในขณะฝึกซ้อม เกิดอาการบาดเจ็บบริเวณเอ็นร้อยหวายด้านซ้าย และนั่นจะทำให้เขาสามารถกลับมาช่วยทีมได้อีกครั้งในช่วงเลกที่สองนี้ แต่อย่างไรก็ตามจากการแถลงข่าวดังกล่าวของสโมสรคาวาซากิฟรอนตาเล่กลับไม่ได้กล่าวถึงชนาธิปสงกระสินดาวรุ่งทีมชาติไทยว่าสาเหตุใดจึงไม่มีชื่อในเกมล่าสุดในครั้งนี้ ซึ่งนั่นหมายความว่าชนาธิปสงกระสินไม่ได้รับอาการบาดเจ็บแต่อย่างใด หากมีนักเตะได้รับอาการบาดเจ็บ คาวาซากิฟรอนตาเล่มักจะแถลงข่าวผ่านเพจสโมสรและแจ้งต่อทางแฟนบอลอยู่เสมอในครั้งนี้ซึ่งนั่นหมายความว่าทางโทรุโอเนกิเลือกที่จะไม่ใส่ชื่อของชนาธิปเองในเกมดังกล่าวในครั้งนี้ โดยก่อนเกมชนาธิปสงกระสินยังได้โพสต์ข้อความพร้อมภาพตนเองขณะลงวอร์มซึ่งเป็นภาพของเกมก่อนหน้านี้เหมือนบอกเป็นในๆนะว่าไม่ได้บาดเจ็บอะไรแต่การที่ทางโทรุโอเนกิเลือกที่จะไม่ใส่ชื่อของชนาธิปสงกระสินทั้งที่เป็นรายการฟุตบอลถ้วยหมายความว่าอย่างไรกันแน่ต้องจับตาสถานการณ์ของชนาธิปหลังจากนี้ให้ดีกันนะอ่าแต่ผมเป็นว่างานนี้หรือว่าข่าวลือที่ว่าชนาธิปสงกระสินจะไปวิสเซลโกเบอาจจะเป็นเรื่องจริงก็ได้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีครับ ตัวจริง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ยิงสดจากญี่ปุ่นสุภโชคแนวรุกทีมชาติไทยดวลกับนาโกย่าแกรมปัสเอสโดยงานนี้แฟนบอลไทยเตรียมจะรับชมสุภโชคสารชาติแนวรุกทีมชาติไทยประเด็นประเดิมตัวจริงบนเวทีเจลีกของญี่ปุ่นหลังแนวรุกทีมชาติไทยของเราโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมบนเวทีเจลีกลีกสุดๆของทางญี่ปุ่นในสองเกมหลังสุดที่ผ่านมารวมถึงลงตัวจริงในเกมลูวันคัพสองพันยี่สิบสามที่ผ่านมาด้วยและมีส่วนสำคัญช่วยทีมพลิกกลับมาเอาชนะคู่แข่งได้ถึงสามเกมในครั้งนี้ล่าสุดนั้นสุภโชคเตรียมจะออกสตาร์ทเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงอย่างแน่นอนโดยคอนซามีคิวบุกไปเยือนถิ่นนาโกย่าแกรมปัสเอสในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยและจะมีการถ่ายทอดสดทางช่องสยามสปอร์ตยิงสดส่งตรงจากทางสยามโตโยต้าสเตเดียมซึ่งทางมิชามิเฮโรเปโตวิชเปิดเผยผ่านสื่อที่ญี่ปุ่นนะว่าเขาต้องการจะส่งสุภโชคสารชาติลงสนามในเกมบุกถิ่นนาโกย่าในครั้งนี้ให้จงได้ถึงแม้ว่าจะลงเล่นเต็มเกมนัดที่แล้วก็ตามทีแต่อายุยังน้อยจะสามารถฟื้นตัวได้เร็วกว่าในครั้งนี้นะอ่าแต่ผมเป็นว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะได้เห็นสุภโชคสารชาติเต็มเกมไหม เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันดีครับ บีจีปทุมปล่อยแปดแข้งท็อปเปลี่ยนแปลงทีมครั้งใหญ่นะ โดย บีจีปทุมธานีนะฮะทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกไทยลีกภายใต้การนำทัพของโค้ชธงธงชัยสุโกกีแถลงการปล่อยตัวแข้งแปดแข้งออกจากทีมเตรียมเปลี่ยนแปลงทีมครั้งใหญ่ล่าแชมป์ไทยลีกบวกกับลุยศึก เอ ซี แอล ในฤดูกาลหน้าโดยผู้เล่นทั้งแปดคนประกอบไปด้วยประสิทธิ์พดุงโชคกาซิโอเฟอร์นันโดไซส์เบนอาชูเบลยูสุเกะมารุฮาชิสวิตไปพมราชธรรมยุทธรักบุญเออร์เนสโตภูมิพานและก็สเตนิโอนจูเนียร์ในครั้งนี้อาแต่ผมเป็นได้ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันละกันว่าแต่ละคนนั้นจะไปที่ไหนกันแน่ เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันครับ ชายหาดไทยพ่ายอิหร่านไป สองต่อเจ็ด ใน World Beach Soccer Game สองพันยี่สิบสาม โดยทัพช้างชายหาดช้างศึกนะฮะต้านพลังของแชมป์เอเชียในศึก World Beach Soccer Game ไม่ไหวพ่ายไป สองต่อเจ็ด ในครั้งนี้ สรุปผลนะครับผมงานนี้การแข่งขัน เอ น็อก World Beach Soccer Game สองพันยี่สิบสาม รอบคัดเลือกโซนเอเชียระหว่างฟุตบอลชายหาดทีมชาติไทยพบกับทีมชาติอิหร่านที่เมืองเจด้าประเทศซาอุดิอาระเบียโดยเกมนี้ทัพชายหาดไทยพ่ายไป สองต่อเจ็ด อิหร่านได้ประตูจากทางอันบารีนาทีที่สิบและก็สามสิบเอ็ด ม็อกทารีนาทีที่หนึ่ง โมวาเฮชนาทีที่เจ็ด ชิกนาทีที่สิบแปด เมียเชคารีนาทีที่ยี่สิบเจ็ด ส่วนทีมชาติไทยได้สองประตูจากทางอภิวัตรสิงห์งอยนาทีที่สิบหก และก็ฐานันดรปะราชะนาทีที่สามสิบสอง ในครั้งนี้ สำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปของทีมชาติไทยจะลงเตะรอบจัดอันดับ ห้า พบกับทีมชาติโอมานในวันที่ สิบหก พฤษภาคม เวลา สิบแปดนาฬิกา เวลาท้องถิ่นช้ากว่าไทยประมาณ สี่ ชั่วโมงในครั้งนี้ ก็ฝากไปให้กำลังใจแล้วก็ไปร่วมเชียร์เขากันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ จานเตอร์เผยความต่างของฟุตบอลหลังได้มาซ้อมที่อุระวะในครั้งนี้ โดยทางเวริเทพป้อมพันธ์มิดฟิลด์กิเลนพยองเผยสิ่งที่แตกต่างหลังได้มาฝึกซ้อมกับทางอุระวะเรดไดมอนด์ชี้สไตล์การเล่นใกล้เคียงกันแต่ต่างกันที่ความขยันในการวิ่งในครั้งนี้ ความเคลื่อนไหวในการเก็บตัวฝึกซ้อมของวีรเทพป้อมพันธ์กองกลางของทางเมืองทองนะฮะ ได้รับโอกาสเป็นหนึ่งในสามนักเตะที่ได้มาฝึกซ้อมกับทางอุระวะเรดไดมอนด์ยอดทีมจากทางศึกเจลีกโดยหลังจากที่ได้ฝึกซ้อมเป็นเวลาประมาณสิบวันชานเตอร์ก็ได้ออกมาเผยถึงความแตกต่างของฟุตบอลในไทยและก็ในญี่ปุ่นนะว่ามาที่นี่ก็สนุกดีครับได้เรียนรู้แต่ช่วงที่ทีมเขามีติดแข่งขันอาจจะไม่ได้ซ้อมเต็มที่มากมายนักเพราะเขาเองก็จะเน้นไปที่การแข่งขันกันอีกด้วยแต่ทีมของเขานั้นก็มีโปรแกรมแยกให้นะครับการที่เล่นที่นี่นั้นสิ่งที่แตกชัดเจนก็คือเขาวิ่งไม่หยุดเลยนะครับต่อให้มีบอลหรือไม่มีบอลเขาก็จะเพรสตลอดเลยครับวิ่งกันไม่หยุดเหมือนบางเกมรูปเกมอาจจะไม่ได้เร็วมากมายนักแต่คือเขาเพรสกันตลอดเลยนะไม่ให้อีกฝั่งมีพื้นที่ในการเล่นได้เลยครับผมเนี่ยก็ได้เรียนรู้จากพวกเขานี่แหละครับผมมองว่าการเล่นไม่ได้ต่างกันมากมายนักแต่ต่างคนที่เขาวิ่งเยอะเขาขยันมากบอลของอุระวะเนี่ยก็มีการบิ้วเกมเหมือนกันแต่ว่าก็ไม่ได้ทุกจังหวะแบบเมืองทองเขาอาจจะมีบอลยาวบ้างอาจจะแตกต่างกันนิดๆหน่อยๆกลางเขาลงมาเชื่อมเกมบอลดีและปีกเขาเร็วมากครับกองกลางดีกรีทีมชาติไทยได้เผยกล่าวทิ้งท้ายเอาไว้ในครั้งนี้อ่าถ้าผมเป็นแต่ว่างานนี้อาจารย์เตอร์บอกได้เลยว่าไปเห็นของดีญี่ปุ่นมาบอกว่างานนี้เดี๋ยวมาปรับใช้กับทางสโมสรไทยบ้างแล้วจะได้รู้ว่าเป็นยังไงนะแต่ผมเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรฝากไปให้กำลังใจอาจารย์เตอร์กันด้วยครับ และนี่ก็เป็นข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by Mano Pro King Style ประจำวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบหก โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ